ລະນ້ອງເຮັດຫຍັງນະນ້ອງ ງົວເຂົາໄລ່ນ້ອງເອີຍ ລັກງົວເຂົາບໍ່ໄລ່ໄລ່ນ້ອງເອີຍ ຄັບປັບ ເອົາຫວຽດຈ້າງວັນລະຫ້າສິบเรายืนอยู่บ่ได้แล้วน้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้น้องก็ขับดีๆแล้วน้องเอ้ย ไอ้หยานไอ้เวียดหยานนะเฮ้ยค้นข่าวแล้วพี่น้องเอ้ย มาเริ่มมาเริ่มค้นข่าวน้ำกันเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำแล้วพี่น้องอันนี้ก็ตอกเนาะพี่น้องเนาะตอกมัดเข่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาค้นข่าวน้ำว่าเวียดเด้อพี่น้องเด้อว่าเวียดอ่าบ้านนอกเอลีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ ค้นข่าวน้ำน้องสลานเนาะเพิ่นขับรถอันนะใจเย็นนะน้องเอ้ยอย่าขี่ไวแล้วน้องเอ้ย ละน้องเฮ็ดหยังนะน้องงัวเขาไล่น้องเอ้ย ลักงัวเขาบ่ไล่ไล่น้องเอ้ย ไปไปบรรเขาเลยพี่น้องเอ้ย งัวบ่ไหลเลยงัวเลยนะ มึงจะกินเฟืองบ่หนองเอ้ยมาพี่หนองงัวเอ้ย โอ้เกี่ยวแล้วน้องเอ้ย เอาเวียดจ้างวันละห้าสิบเรายืนอยู่บ่ได้ได้น้องเอ้ยเกี่ยวเลย มันแล้วเลยมื้อนี้ได้ อยู่เวียดนี่เขาบ่กินฮอดข้าวเที่ยงเลยน้อง วันห้าสิบนี่ เกี่ยวเบิดมือเบิดเวนเลย เกี่ยวน้องเอ้ย ยังเหลือหน่อยเดียวนึงนะผู้ พี่น้องเอ้ย เมื่อยเกี่ยวข้าวแล้วก็มาเฮ็ดมาปีลิ้นเลย แล้วน้องเฮ็ดแนวใด สอนไหนได้ติน้องกะ น้องเฮ็ดแนวใดก็ พี่น้องมาเป่าปีลิ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็เฮ็ดแนวนี้บ่น้องเอ้ย
เออเฮ็ดแบบนั้นนะไอ้เวียดเอ้ย
แล้วน้องก็สอนอ้ายแหน่ติบ่เป็นนี่ ลาหาแนว แหย่หูมันเนาะพี่น้อง แหย่ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ละลีดลีดบาทหนึงสองบาทละพี่น้อง ปั๊บปั๊บ <laughs> หลายเซย <laughs> โอ้เราเคยเห็นเธอแรกเราเป็นเลยนะพี่น้อง
เด้อพี่น้องเอ้ย
ไหล เราก็ข่อยแล้วป้าเวียดละ ฟังความหมด พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาเอ้ย เอา ห้องห้อง
เกี่ยวเข้าพี่น้อง
ห้อง เอฟ ซี นะที่ภาษาเจ้าฮะ
ภาษา
มาเลยล่ะ เกี่ยวก็แล้วแล้วล่ะมื้อนี้ ใช่ปะ จังไดพระเอกนี่มาบ่อยากเข้ น้อง น้องเอ้ย น้องกะลานเลยหน่อยพี่เกี่ยวเขาเลยน้องเอ้ย อาย <laughs> อายสาวบ่เอ้ย แล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาเลยยามแรงผู้ มาไกลๆนั่งวางจอดรถเนาะ